สวัสดีค่ะ พาพี่พาน้องชมป่าหญ้าป่านั่นนำทุ่งนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ย่ายูนออกมาคนเดียว ออกมาหน้าบ้าน น้องสาวบ่ทันมา เฮ็ดแนวกินให้ย่าเฒ่ากินอยู่ ย่าเฒ่าไข้ติ นี่บ่ทันออกมาน้องสาว หญ้ากำลังงาม ไฮ่นี่บ่ทันหดตัวนี่ เอ้า มายืนหยังอยู่หั่นน้อยๆ นั่น หดแล้วไฮ่หนึ่งแล้วพี่น้อง หดกะแห้งคือเก่า ไป ไป แล่น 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 หมาน้อยนี่ ชมบรรยากาศ ชมวิวป่ายางนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามให้ย่ายูนนำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งย่ายูนก็จักสิไปถ่ายรูปภาพใดสวยๆ งามๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายตามเกิดตามมีนี่ล่ะ นำท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย งานนี่หดไว้แล้ว ไฮ่นี่บ่ทันหดตัวนี่ ไปเบิ่งอันฮ่มบกกันนะ มีเห็ดเผาะบ่พี่น้อง แต่เก่าเห็ดเผาะออกดีฮ่มบก ออกไปดอก งานนี้มันออกละลาละพี่น้อง เห็ดเผาะก็ได้ ตัดต้นยางบ่ ชมวิวชมบรรยากาศ นี่ติพี่น้อง ต้นยางใหญ่ บ้านป่ายาง เบิดบ่เป็นดอก ตัดเรื่อยๆ ก็หลายคือเก่า ต้นยางใหญ่ ซุ่มหาเห็ดเผาะก่อนพี่น้อง มาเจอเห็นจักแตก มันออกบ่ดอก ดินก็เป็นตาออกอยู่เด้ล่ะ บ่เห็นจักแตก นั่นออกให้กินแท้ เห็ดเผาะก็ได้ ไป ไป ดำน้อย เมือ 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 ดำน้อยเอ้ย ย่างก้อยๆ เมือบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว หน้าตีนบ้านพี่น้องเอ้ย เอ้า คือบ่เห็นแตก เห็ดเผาะจักแตกพี่น้อง ส่ำนี้ก็น้อยจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้ย่ายูรแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านล่วงหน้าหลายๆ เด้อ ขอบพระคุณทุกๆ คนเด้อ สวัสดีค่ะ